ตะลึงกันไปดิ ปลื้มจิตร์ นักตบลูกยางสาวเปลี่ยนลุคทำเอาฮือฮาทั้งโซเชียล ทำเอาโซเชียลฮือฮาอีกครั้งสำหรับ นอง ปลื้มจิตร์ถินขาวอดีตนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยที่เดินทางไปร่วมงานประกาศรางวัล TikTok Award Thailand สองพันยี่สิบสาม ณ สุราลัยฮอลล์ชั้น เจ็ด ไอคอนสยาม โดยนักตบลูกยางสาววัย สามสิบเก้า ปีเดินทางไปร่วมงานด้วยลุคสุดเท่ก่อนได้รับเกียรติขึ้นไปเป็นผู้เชิญรางวัล Best of Sport ที่ทำเอาใครหลายคนต้องตะลึงกับการเปลี่ยนลุคหล่อแบบสุดๆของเธอ แถมเธอได้โพสต์ภาพลงในโลกออนไลน์และข้อความ หล่อเท่ ชมตัวเองแหละ งานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างเข้าไปกดหัวใจกันรัวๆ รวมทั้งคอมเมนต์ชื่นชมในโลกออนไลน์กันเพียบ ซึ่งเสียงเป็นเอกฉันท์ว่า หล่อสไตล์เกาหลี มาเลยทีเดียว สำหรับปลื้มจิตร์ถินขาวที่ผ่านมาถือเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยมาอย่างต่อเนื่องก่อนที่จะอำลาไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันสังกัดสโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคในศึกไทยลีก แน่นอนถือเป็นนักกีฬาที่มีแฟนคลับมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศที่สำคัญเธอเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงคนแรกของไทยที่มียอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมเกินหนึ่งล้านคน